คู่ซี้ตีเนียน
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ ช่วงที่แล้วน้องยิปโซก็ได้เล่าเรื่องราวของหินสีที่มีสรรพคุณมากมายหลากหลาย ส่วนช่วงเนี้ยจะมาแนะนำหินดีๆ ให้ลองหามาติดตัวกันค่ะ
มีจุดเริ่มต้นไหมว่าทำไมอยู่ดีๆถึงสนใจเรื่องหินเป็นพิเศษ
อ๋อ
ก็ความจริงแล้วเราก็เคยรู้มาตลอดว่าเขามีเรื่องของหินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าเราอะค่ะพี่
ค่ะ อือหือ
ครับ
แล้วก็มาเจอเต้ยคือเต้ยเป็นคนที่สะสมมาแล้วมันก็เอาไปอวดที่บ้านนายมาดูนี่นายมาดูถ้ำของเราแล้วคราวนี้ก็เปิดไฟฉายให้ดูว่าไฟฉายส่องอะไรเงี้ยคือที่บ้านหิน
อ๋อ
อ๋อ
เยอะมาก
ก็จะเป็นแวบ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 อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจนะแต่พอผ่านไปสักประมาณเดือน2 เดือนอยู่ดีๆมันก็อยากรู้อะค่ะเขามีกี่แบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปซื้อหนังสือ
อ่า
มาอ่านมันเป็นหนังสือเรื่องนี้ดีมากถ้าเกิดพี่อยากอ่านพี่อยากศึกษาพี่อยากทำหรืออะไรอย่างเงี้ยCrystal Bible อะค่ะมันง่ายดี
ค่ะ
Crystal Bible ก็คือจะบอกหมดว่าหินชนิดไหนเกิดจากอะไรเป็นยังไง่ลักษณะยังไงดูยังไงมีเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช โอ้โห
นี่อ่านจบไหม
นี่ดูทุกอันเลยไหมเนี่ย
มีสองเล่มของอันนี้อีกเล่มอื่นอีกหลายอันมันคือสนุก
ดูหมดทุกอันเลยไหม
ดูค่ะพี่ดูเล่น
แล้วทำให้เรารู้ไหมว่าหินชนิดไหนมันเกิดมาจากอะไร
มันทำให้เราเสียตังค์
เออเห็นแล้วอยากได้
อ๋อว่าเราเห็นเฮ้ยฉันต้องมีแบบนี้บ้างฉันอยากได้แบบนี้บ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
แนะนำให้น้องแนะนำว่าวันนี้พี่พิมกับพี่ลีเนี่ย
โอเค
ควรเอาอันไหนกลับบ้านไปไหมอ่ะ
อ่ะ เรื่องครอบครัวสุขภาพอะไรเงี้ยต้องสั่ง
เออครอบครัว
ครอบครัวสุขภาพไอ้สมรรถภาพทางเพศจะเอาไหม
เออ
เอ
ล่ะ
เอาเอา
า ว่า
สมรรถภาพทางเพศต้องเป็นโกเมนใช่ไหมคะหนู
โกเม
โกเม
น
รบกวนพี่ให้หน่อยได้เปล่า
โกเมนคือ
โกเมนเป็นไงฮะโกเมน
สี
แต่หนูอันนี้หนูไม่รับผิดชอบนะถ้าเกิดมัน work หรือไม่ work อะพี่
โกเมนโกเมน โอ้โห
โอ้
อันใหญ่ขนาดนี้ก็ต้อง work แล้วแหละ
ไม่อันนี้
ผมใส่อย่างผมมันต้องใส่อย่างนี้
เล็กๆก็พอไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้น
นี่ สมรรถภาพมันจะได้
เอาเล็กอันเล็กก็ได้ใส่
ยิ่งใหญ่
เฮ้ยไปทีละไปทีละก้าว
โอเคอันนี้เราอันนี้เล็กไปเปล่า อ๋ออันนี้ก็สำหรับผู้หญิง
พี่จะใส่อย่างนั้นออกไปด้านนอกจริงๆเหรอ
ตลกเนาะ
โอโกเมนโอ้โหอันนี้ไม่ไหวนะอันนี้มันรูปประคำนะ
สร้อยคอเปล่า
<laughs> นี่แหละนี่ใหญ่มากเลยอ่ะ
เกะกะเกะกะ
อ๋อโกเมนเขาบอกว่าอันนี้ช่วยเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดอีกเรื่องนึงที่เคยได้ยินมาจากที่อื่นก็คือบางมันจะมีเรื่องของนิสมรรถภาพทางเพศแล้วก็จะมีเรื่องของ
ครับ
sexuality ซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
sexuality คือเสน่ห์
เออมีเสน่ห์
อ่า
มีเสน่ห์ทางเพศใช่เนี่ย
ดึงดูด แต่งงานแล้วค่ะ
เสน่ห์อ๋อ
ลาบราดอไรท์
ลาบราดอไรท์ก็คือมันจะสะท้อนขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ
ดูดีๆมันจะเหลือบๆเห็นปะคะ
เออมีเหลือบเหลือบมีเหลือบเหลือบ
คือเหลือบเขาสวยมากแล้วก็อันนี้ดังแล้วนะไปออกในนั้นด้วย
เออ
The Hobbit
ถึงปล่อยพลังอ่ะ
พูดแล้วไม่ใช่
ติงตองจังเลยอะคุณผู้ชม
อ้าว อะไรอ่ะอ้าวแล้วจากพี่พิมพ์อ่ะตอนนี้แบบเรื่องความรักกำลัง
พี่
เอาความรักความรัก
เป็นเรื่องที่แย่มากในชีวิตต้องทำยังไง
ความรักความรัก
เรียกว่าถ้าเกิดหินความรักมันจะมีอีกอันนึงที่เขาบอกว่ามันจะมาเร็วกว่าถ้าเกิดอยากได้
<laughs> มีมา
เออ
ความรัก
เร็วกว่าด้วยอ่ะ
เอาแบบเร่งด่วนอะแบบเร่งด่วนเร่งด่วนเร่งด่วนเลย
ขึ้นโทเวมาเลยเหรอ
แต่ว่า อันนี้อาจจะไม่ค่อยแต่ไม่ได้แปลว่าดีอ่ะบางครั้งเขาบอกว่าเหมือนดึงเอา
มัน
soulmate มาแต่ soulmate ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคู่แท้ของชีวิตเสมอไปบางทีมันมาทั้ง
อืม
อ๋อ
คู่ดีและคู่กรรมและคู่ทุกอย่างที่มันควรจะคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็ดึงมาก่อนนะเราค่อยเปลี่ยนไปอีกอันหนึ่งไงพี่พิมพ์เออเราให้คนเข้ามาก่อนไง
แต่
เออแล้วเราค่อยเปลี่ยนเอาให้แบบเอออันนี้ดี
ฟังดูแบบหดหู่มากเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ออกมาจากปากคนที่อยากได้โกเมนกลับบ้าน
เออ
เดี๋ยว อะไรประมาณนั้น
เอาละอันนี้ก็ได้ความรู้เรื่องหินมากมายแล้วเดี๋ยวอยากรู้เรื่องจิวเวลรี่ของเขาเดี๋ยวไปหาที่นั่ง
ค่ะ
เออ
คุยเรื่องที่ทำจิวเวลรี่
ได้
ค่ะ
นั่งเลยปะคะ
ดีกว่า นั่งตรงนี้เลยก็ได้
ยังไปหา
โอเคได้ค่ะ
อ่ะนั่งเลย
ร้านไปหาร้านไปหาร้าน
นั่งมันโอเค
หาร้านป่ะ
ไป
รู้เรื่องราวของหินจากน้องยิปโซกันไปแล้ว ตอนนี้มาคุยถึงธุรกิจสุดฮอตที่ยอดขายพุ่งกระฉูดของน้องกันสักหน่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวก่อนโชว์ก่อน
นี่ไม่งมงายเท่าไหร่
ไม่ได้
ไม่ได้เชื่ออะไรอันนี้ทำให้รุ่งเรืองร่ำรวยฮะอันนี้
ของน้องมีเยอะแล้ว
อ่าฮะ
กันสิ่งไม่ดีเข้าชีวิต
อ่า
ของคุณอะไร
ครบถ้วน ของผมก็ร่ำรวยเหมือนกันนี่เขาแนะนำมาก
ร่ำรวยอ่ะแล้วสีชมพูความรัก
สีชมพูก็เรื่องความรักเห็นไหมครบถ้วน
อ่า
ไม่แล้วอีกแล้วเราจะดูได้ไงว่าอันไหนที่หินเป็นของจริงและของปลอมเราจะรู้ได้ยังไง
ดูเป็นไหมดูออกขนาดนั้นเลยปะ
ความจริงยิบไม่ได้โหมืออาชีพขนาดนั้นคือแม้แต่คนที่เป็นมืออาชีพจริงๆอะค่ะที่เขาบอกว่าขายหินดูหินมาแบบว่า10-20
อ่า
ปีอย่างเงี้ย
อ่า
สมัยเนี้ยเขายังดูยากเลยคือยิบว่ายิบซื้ออะของแต่ละที่ based on ความไว้ใจ
อ๋อเราไว้ใจเจ้าของร้าน
เออ
ใช่
ไว้ใจกับคน
เออ
ใช่ใช่มากกว่า
ขายไว้ใจกับคนที่แนะนำมามากกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ้าวเรามาถึงธุรกิจของเราแล้วเราไปหาแหล่งหินที่เราจะมาทำ
แล้วแหล่ง อืม
จิวเวลรี่ได้ยังไง
โอ้ยของหนูนี่หนูก็คำทางอยู่กับเต้ยไปทุกที่ที่จะคิดออกอะค่ะก็เริ่มตั้งแต่
ฮะ
เริ่มจากศูนย์เลยไหม
เริ่มจากสิ่งที่เราสะสมบ้าง
อืม
ครับ
คือมีอยู่แล้วที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
คือเป็นก้อนที่เราใช้อยู่แล้วเราสะสมอยู่แล้วค่ะแล้วก็มี
อ๋อคือ เริ่มจากการที่ว่าเรามีหินอยู่แล้วเราอยากจะมาใส่ในนิ้วเราเราจะทำยังไง
ใช
เอาไปให้เขาขึ้นแบ่บให้
นั่นคือจุดแรก
ใช่ก็คืออันนั้นจุดแรกไอการเริ่มต้นธุรกิจอะเริ่มต้นจากความชอบเหมือนกันแล้ว
ครับ
ยิปกับเต้ยค่อนข้างชัดเจนว่าเราสองคนเป็นคนขายหินไม่ใช่คนขายจิวเวลรี่เราเน้นว่าเราอยากขายหินแต่เราทำเป็นจิวเวลรี่เพื่อให้คนย่อยง่ายเกี่ยว
อ๋อ
อ่
กับเรื่องของหินแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่แล้วก็
สั่งทำได้เหรอคะหมายถึงว่าเราสามารถ
อ่า
บอกว่าพี่พิมอยากได้เป็นตัวพีน้องอ๋อน้องก็สามารถทำให้ได
ใช่ ทำได้ใช่
้
อ๋อหมายถึง
หาขายดีมากหรือเปล่าเพราะว่าเห็นออกมาแป๊บเดียวนี่หมดแป๊บเดียวหมด
แล้วเราผลิตทันเหรอครับ
ทำน้อยเพราะผลิตไม่ทันนี่คะมันเลยขายหมดเร็ว
อ๋อ
เออ
<laughs> ใช่
เอาแล้วอย่างนี้กลุ่มของลูกค้าของเราเนี่ยเป็น
ค่ะ
วัยรุ่นนะเพราะว่าเขาเป็นแบบว่าเด็กแนวก็ต้องเป็นแบบไอดอลของวัยรุ่นอย่างเงี้ย
ใครที่ไหน เออ
เอ
มีคนที่เขาอินกับหินจริงๆแล้วมาซื้อไหม
อ มีนะคะยิบเชื่อว่ามีนะคะมีคนที่เขาเริ่มจากบางคนก็เริ่มจากหลายจุดบางคนก็เริ่มจากยิบบางคนเริ่มจากเต้ยบางคนเริ่มจากหินคือเรื่องของความชอบ
เหรอ ครับ
อืมค่ะ
อะค่ะ
ครับ
สุดท้ายแล้ววนๆมามันก็บางคนยังไม่ได้เจอความชอบตรงนี้ตั้งแต่ต้นแต่พอ เขาได้ไม่เห็นสิ่งที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลายเป็นคนที่ชอบหินไปเลยก็มีเหมือนกัน
อื
มีเหมือนกันใช่
ม
ก็ถือว่าอยู่ที่ความชอบอะ
ใช่
อืม
สนใจและชอบแล้วมามีกำลังซื้อ
อืม
ก็ซื้อไป
ใช
ก็ถือว่าเป็นไอ่ดอลสำหรับเด็กๆนะหมายว่าเราชอบอะไรเรารักอะไรเราเอามาต่อยอดทำให้มันเป็นธุรกิจได้ไง
ค่ะ ถูกแล้วเขาศึกษาจริงๆไม่ใช่แค่แบบฉาบฉวยเขารู้จริงด้วย
เออ ใช่อันนี้สนับสนุน
รู้จริงหรือเปล่าคะ โอ้ขอบคุณ
เออ
อ่ะแล้วจะไปซื้อที่ไหนอะไรได้ยังไงฮะอย่างนี้
ค่ะ ของยิปกับเต้ยก็ในไอจีค่ะก็เป็น
ครับ
เท่านั้นไม่มีหน้าร้าน
อยากมีเหมือนกันแต่ยังไม่มีปัญ้ญา
โอ ไอจีแล้วลงขายแล้วลงยังไง
ความจริงก็พอมีของได้ของมาเสร็จปุ๊บก็คือเราก็ลงโพสต์ขายอะค่ะก็พยายามลงให้สม่ำเสมอทุกอาทิตย์
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอคุยเรื่องนี้ก่อนเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อทำไมอะครับ
อุ๊ยน้องยิปโซเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร เราเปลี่ยนชื่อทำไมล่ะคะ ช่วงหน้ามาฟังชื่อเต็มๆจากปากน้องกันค่ะ